เฮ้ย
วันเกิดอยู่ไงวันเกิดอยู่ไง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แค่ผมงงว่ารู้เกิดใครผมผ่านไปแล้วนะครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เร็วเร็วดิรอ
โอ้ยเดี๋ยวสิ
ลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่เหรอ
เลขหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วยังไงต่อ
เฮ้ยอะไรอ่ะงั้นพี่พอจับมาพี่นะ
แล้วก็0 0 0 0 ไง
เดี๋ยวพี่จับไว้เดี๋ยวพี่จับไว้เดี๋ยวพี่จับไว้
1 0 0 0 0 1 0 0 0
เฮ้ยเหมือนหวยแล้วอ่ะ
10 บาท
0 โอ้ยอยู่ที่ว่าจะเป็นล้านหรือ10ล้านล้านหรือ10
100 100 100 1,000
เฮ้ย
ล้านล้านหรือ10ล้าน
1,000
เฮ้ย
ชิงลอยชิงล้าน
100,000
เฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่นับเอง
หนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสน
1 ล้าน
ล้านหนึ่ง
จริงๆก็อุบไว้มานานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ การขยายเข้าสู่การเป็นธุรกิจ Wellness อย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อรองรับเรื่องของนโยบายรัฐด้วยนะฮะที่จะส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub ของโลกนะครับเราก็เลยก้าวเข้าสู่นะครับในเรื่องของการทำคลินิกในเบื้องต้นแล้วก็คงเติบโตนะครับไปเป็น โรงพยาบาลนะครับในที่สุดนะครับ
เฮ้ย
วันเกิดอยู่ไงวันเกิดอยู่ไง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แค่ผมงงว่ารู้เกิดใครผมผ่านไปแล้วนะครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ฮะ ครับ
ขอให้เป็นคนดี
ก็
อวยพรครับอวยพรครับอวยพรครับ
ครับ
<laughs> ขอให้เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้นะครับของครอบครัวเดคอนตลอดไปนะครับ
ครับ
จะได้ไหมอ่ะ
แล้วก็ขอให้ <laughs> เป็นที่รักนะของพี่ๆน้องๆครอบครัวเดคอนทุกๆคนนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
พี่เชื่อว่าการทุ่มเททำงานอย่างหนักของกันเนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้เป็นที่รักมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็
ครับ
รักมากขึ้นทุกๆวันครับ
ครับขอบคุณครับ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยมีเซอร์ไพรส์
ฮะ
ดึงไอ้นี่ขึ้นหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวช่วยจับเดี๋ยวช่วยจับดึงทางดุนนี่ขึ้นหน่อย
แทนแทนขอเสียงหน่อยครับแทนแทนแท
มีเซอร์ไพรส์
ดึงแล้วใช้คำว่าดุนดูไม่ดีเลย ดึงดุนขึ้นหน่อยแม่อันนี้ฮะ
ใช่แล้วใช่แล้วดึงขึ้น
นแท น
ทีละนิดดึงขึ้นทีละนิด
เฮ้ย
อะไรอะอะไร
กุญแจรถเบนซ์
เปิดอยู่นะ
กุญแจรถเบนซ์
เดิน
อะไรอ่ะ
เป็นหลุด
กุญแจหรือเปล่า
มุกหลุดมุกหลุด
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะ
ปีที่แล้วได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วได้รถนะ
ได้รถฮะ
ปีนี้ได้อะไรครับ
อะไรวะเนี่ย
ปีนี้อยากได้อะไรถือ
บ้านฮะ
ให้ก่อน
ปีนี้
ปีนี้อะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
เร็วเร็วดิรอ
โอ้ยเดี๋ยวสิ
ลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่เหรอ
เลขหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วยังไงต่อ
เฮ้ยอะไรอ่ะงั้นพี่พอจับมาพี่นะ
แล้วก็0 0 0 0 ไง
เดี๋ยวพี่จับไว้เดี๋ยวพี่จับไว้เดี๋ยวพี่จับไว้
1 0 0 0 0 1 0 0 0
เฮ้ยเหมือนหวยแล้วอ่ะ
10 บาท
0 โอ้ยอยู่ที่ว่าจะเป็นล้านหรือ10ล้านล้านหรือ10
100 100 100 1,000
เฮ้ย
ล้านล้านหรือ10ล้าน
1,000
เฮ้ย
ชิงลอยชิงล้าน
100,000
เฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่นับเอง
หนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสน
1 ล้าน
ล้านหนึ่ง
เห็นน้องกันชอบไปเที่ยวกับครอบครัว
ครับ
ก็เลยจัดทริปท่องเที่ยวนะครับ 1 ล้านบาทให้เที่ยวที่ไหนก็ได้แล้วแต่เลย
ฮะ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ปอฮะขอบคุณครับ โอ้ยเช็คจริงนะเนี่ย
เช็คจริง
ขอบคุณครับ
ดูกันแล้วเรา
ขอบคุณครับ
ดูมันถามเช็คจริงนะเนี่ย
เฮ้ยเช็คจริงเช็ค
คุณคิดว่าคุณคุยกับคุณพอนะฮะไม่ได้คุยกับใคร
แต่ผมก็ต้องเช็คก่อนว่าเช็คเปล่าวะ
วันที่2 มกรานะฮะ
ครับ
อะไรอะพูดทำไมอะ
วันเกิดคุณไง
อ๋อ ขอบคุณครับพี่บอครับขอบคุณมากครับ
ครับสัมภาษณ์ต่อนะ
ได้ฮะ
ว่าคนที่มาร่วมในวันนี้
จริงๆต้องบอกว่าเป็นจะบอกว่าน้องใหม่ที่สุดนะครับก็เข้ามาทีหลังแต่ว่าแก่สุดนะครับ
เชื่อครับเชื่อครับ รักน้องรักน้องครับสายตาเอ็นดูแหละ
รักน้องรักน้องล่ะ ก็ อยู่ในกองหลังมานานนะครับในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายผลิตและพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์นะครับมาเห็นกองหน้าทำงานกันแบบนี้แล้วแบบบอกแรกๆว่าขนลุกเลยรู้สึกว่าความพร้อมที่ใช้สโลแกนว่าที่สุดหยุดแล้วไม่ได้หยุดแล้วไม่อยู่เนี่ยคือมันคือเรื่องจริงนะครับตอนแรกที่บอสพอชวนมาก็คือทำยังไงให้เราสามารถ go inter ได้คือเรามั่นใจว่าศักยภาพไม่ว่าจะสินค้าไม่ว่าจะการตลาดไม่ว่าจะตัวแทนของเราไม่ว่าจะราคาสินค้าที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ สามารถจะ go inter และสามารถผลักดันให้สินค้าไทยเนี่ยไปสู่สายตาโลกอย่างไม่อายใครได้
ครับ
พอมาเจอครับครบวงจรแบบนี้ทั้งกองหน้าและกองหลังรู้สึกเลยว่าสิ่งที่เราพูดมันไม่ไกลเกินฝันเลยและจะทำพิสูจน์ให้เห็นว่าไอคอนนี่แหละครับ The iCon จะทำให้เห็นว่าสินค้าไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับ
ผู้หญิงคนเดียวค่ะคุณบอสมินค่ะ
ค่ะวันนี้สวยที่สุดเลยเพราะเป็นผู้หญิงคนเดียว
สวยที่สุดในงานเลย
สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
ค่ะก็มินก็อยู่ด้วยกัน2วันเต็มๆเลยนะคะ จริงๆก็บอกว่าน้องใหม่ไม่แพ้กันเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งมาทีหลังสุดนะคะ แล้วก็2วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้แบ่งปันในเรื่องของโมเดลธุรกิจออนไลน์ เพราะว่าอย่างธุรกิจ The iCon Group ก็เป็นธุรกิจที่ค้าขายธุรกิจออนไลน์โดยตรง แล้วเราต้องการที่จะเป็นอันดับหนึ่งในการที่จะสร้างคนให้เก่งในด้านธุรกิจออนไลน์ อย่างเมื่อวานมินก็ได้แบ่งปันในเรื่องของออนไลน์ไปเยอะมากๆเลย ก็ทุกคนก็ชอบมาก ก็feedback ดีมากค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้แบบ partner ของ The iCon Group ได้ทำงานง่ายขึ้นค่ะ เร็วขึ้นสะดวกขึ้น ตอนนี้ก็ ทุกอย่างดีหมดเลย ธุรกิจดี ราคาดี การตลาดดี สินค้าดีค่ะ ก็ที่เหลือก็คือลุยอย่างเดียว
คุณบอยบ้างค่ะส่วนหนึ่งในไอคอนในครั้งนี้ด้วยค่ะคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผมก็ได้มีโอกาสอยู่ในครอบครัวของ The iCon Group มา 3 ปีนะครับผมก็ดีใจครับที่ได้ร่วมทำงานกับองค์กรที่มีความเรียกว่า แข็งแรงแล้วก็มั่นคงนะครับผมก็ เรื่องของการพัฒนาก็พัฒนากันอย่างแบบไม่หยุดยั้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ The iCon Group เนี่ยมีให้ทุกคนก็คือนอกจากเรื่องของสินค้าดีคุณภาพดีแล้วที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆคือการพัฒนาคนด้วยที่ทางพี่พอลก็พยายามมุ่งเน้นตรงนี้แบบอยู่ตลอดเวลานะครับจำตรงนี้ตลอดเวลาก็
ครับ
ดีใจกับทาง The iCon Group ด้วยครับผม
พี่โดมบ้างค่ะมีครอบครัวเหมือนกัน
ครับก็ จริงๆโดมอยู่กับ The iCon มานานมากๆนะครับ
5 ปีแล้วมั้ง
ครับประมาณก็ถือว่าเป็นครอบครัวคือทำงานด้วยกันแบบเป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องครับผม
คนแรกอะ
ใช่ใช่
ดีใจเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่วันแรกๆเลยที่ The iCon เนี่ยเริ่มต้น จนตอนนี้มันขยายมันโตจากตัวแทนหลักหมื่นตอนนี้มีประมาณ 400,000 กว่าคนนะครับตอนนี้ใช่ที่อยู่ในประเทศไทย
สาม เกือบ 400,000 ใช่
อย่างที่บอกเลยครับว่าสินค้าไทยทำไมจะสู้สินค้าระดับโลกไม่ได้ รวมถึงกลไกในการสร้างคนต่างๆ ผมว่าที่นี่ complete ที่สุด ผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับ
ปิดท้ายที่คุณพลอยค่ะในปีหน้าค่ะโอ้จะต้องแบบเห็นความยิ่งใหญ่กว่าเดิมสำหรับ
ครับ
The iCon ค่ะ
<laughs> จริงจริงๆก็อุบไว้มานานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ
วางแผน
การขยายเข้าสู่การเป็นธุรกิจ Wellness อย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อ รองรับเรื่องของนโยบายรัฐด้วยนะฮะที่จะส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub ของโลกนะครับเราก็เลยก้าวเข้าสู่นะครับในเรื่องของการทำคลินิกในเบื้องต้นแล้วก็คงเติบโตนะครับไปเป็น โรงพยาบาลนะครับในที่สุดนะครับก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมนะครับเวชศาสตร์ชะลอวัยรวมถึงเรื่องของความสวยความงามแบบครบวงจรด้วยไปจนถึงเรื่องของการทำศัลยกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการไปดูงานนะครับไปศึกษานะครับในหลายๆประเทศประเทศเป้าหมายหลักๆที่คนไทยชอบก็เกาหลีก็คาดว่าในอนาคตอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นที่จะให้ลุ้นให้ตื่นเต้นกันตลอดทั้งปีหน้าครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ